สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝัน วันนี้เราพามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่กองค่ายอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้เราพามาตีจิบชะโดนะตามล่าปลาชะโด ที่อ่างเก็บน้ำแม่กองค่าย เดี๋ยวมาตามชมกันเลยครับ จะมีผลงานให้ชมหรือเปล่า วันนี้อากาศดีมากนะ แต่เรามาสายหน่อยไป ไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องมีอะไรให้ชมบ้างแหละ ไปลุยกันเลยครับ ครับ ซ้าย
ก็ไปถึงดินแล้ว
เรามาเจอฝูงชะโดนะครับ มีอย่างต่ำน่าจะมี10ตัว ไซส์สวยอยู่ เดี๋ยวลอง ตี spool นะ
ทำไมงั้นน่ะทำไมงั้น น่ะมีปลาแล้วกินทำไมงั้นน้ำเดือด
ของ
ของนะ น้ำเดือด
ทำไม บอกแล้วมันต้องโดนมันต้องโดนอย่างนี้มันต้องโดนอย่างนี้ ไม่กัดผิวน้ำที่ไหม ต้องโดนอย่างนี้ ผิวน้ำไม่กัดเหรอ ต้องโดนแบบนี้ผิวน้ำไม่กัดผิวน้ำไม่กัด ผิวน้ำไม่ยอม โดนแบบนี้ ผิวน้ำไม่กัดครับอากาศมันร้อนมาก ขึ้นมา2-3ตัว โอ้โหเลือดสาดเต็มเรือเลย <laughs> สุดยอดความโหด กัดเข้าไปเต็มเงี้ยงเลยนะครับ โอ้ โห เลือดเต็มเรือ นะครับ อันนี้กัดเหยื่อ จัมโบ้สปูนของค่ายเต็มคำนะ น้ำหนัก22กรัมนะครับ ที่โล่งๆแบบเนี้ยผมแนะนำใส่3ทางเลยแต่ถ้าเป็นป่าแบบนี้นะ จิบตามชายป่าใส่เบ็ดขอเดียวขอใหญ่เลยนะครับ ที่ติดมากับ ตัวเหยื่อนะ ใช้งานได้ผล อันนี้จิบ ตีจิบเนี่ยจิบหลายตัวเนี่ยเรา ตีเผื่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันต้องมีสักตัวที่กัดแต่ถ้าจิบเดียวอ่ะเราก็กะเอา ดักเอานะครับถ้าลงช้าเราก็ ดักใกล้ๆหน่อย ใช้งานได้ผลครับ จัมโบ้สปูนของค่ายเต็มคำ ฝากผลงานไว้ด้วยครับแล้วก็ อุปกรณ์ที่ใช้ หลอกจีแม็กชีล็อก7นะครับปั่น spool ได้ แล้วก็ คันของโทมาน่าไวเพอร์ สาย PE GMAX ทัก8บวก1 PE 4นะครับสายฟลูโรคาร์บอน 100% ของ GMAX โอเค ชมแต้มต่อไปครับ
ดักอะไรได้นะ โง่เง่า
จะเอาเลยไม้แรกอ่ะ โอ้โหถ้าขึ้นน้ำแก๊สนะโตเลยน่ะ
นะโอ้โห
ใบมันพันกันดูดิ เราเจอคอกชะโดนะครับ เราลองตี spinnerbait กัน ไม้นี้แบบตาย นี่ไงบอกแล้วไม้นี้แหละตาย มันต้องนี้สิ ออกมาเนี่ยตายแน่ๆโดนแน่ๆ ยังไม่ผิดวะ เต็มปาก มาดิ คน มือสวิงยังไม่สั่นเลยครับนั่น เรียบร้อย แล้วมันออกมาอย่างเงี้ยไม้เงี้ยตาย ยอดเลย ตอนแรกมันไล่ผิวน้ำนะไม้แรก แล้วก็รอให้มันออกมาจากป่า ไม้เดียวเลยครับ เรียบร้อยเลยนี่นะครับคันที่ใช้โหดๆกลางป่าผมมาหน้าแบ็คโทเวท20-40งัดให้มันลอยไปเลย ก็ สาย PE นะครับ GMAX ทัก8บวก1 PE 4สายฟูโรคาร์บอน 100% 60 ปอนด์ของ GMAX ดูไซส์กันนะครับ ดูไซส์กัน ดูแม่คอก ตัวมันจัด แบบใส่ ไม่ใหญ่มากแต่ลายสวยมาก นะดูมันกัดกัน หางขาดหางฉีกเลย เหยื่อที่ใช้นะครับ spinnerbait ของค่ายเต็มคำนะครับตัวนี้เป็น F1 เบ็ด 7O นะ สับไปทะลุ ยังไงก็ไม่มีง้าง เบ็ด 7O ฝากผลงานไว้ด้วยครับ spinnerbait เต็มคำตีนะครับเวลาตีเนี่ยถ้าสมมุติว่าลูกมันลอยตั้งสู้เนี่ย แสดงว่าแม่หนุนอยู่ข้างล่างนะเราตีเลยไปสักเมตรหนึ่งพอ ขาวนะครับไล่เอา เริ่มต้นตั้งแต่เมตรหนึ่ง ถ้าน้ำตื้นๆแบบนี้นะถ้าน้ำลึกเราค่อยขยับออกไป แล้วปล่อยทิ้ง เวลาปล่อยทิ้งก็ เราเก็บสายพยายามเก็บสายให้สายตึงไว้นะครับ เวลาเขาโฉบเขาคว้าเนี่ยจะได้โดนง่ายๆเราจะได้รู้สึกเร็วนะครับโอเค เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวตามอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ ครับก็พักไว้แป๊บนึงเมื่อกี้ก็ลองตีอีก 2-3 ไม้นะครับ ก็มันไล่ยากนะเดี๋ยวตัวนี้มันจะแย่ มันสองฝั่งข้างเนี่ยมันเป็นป่าไม้ราบแห้งนะครับทีนี้เขาพอเหลือตัวเดียวเนี่ยเกาะป่าเลาะอย่างเงี้ยไล่ยากมาก เดี๋ยวเราปล่อยตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะแย่นะครับปล่อยทิ้งลูกพักไว้พักหนึ่งละ แต่ปล่อยน้ำตื้นๆเอานะ ลูกเขาอยู่ข้างเรือ ไปแล้วโอเค ได้มีไว้เล่นกันเยอะๆนะครับ ชะโดแม่คอก โอเค
โอ้โห
โอ้โห แม่งเอ้ยดูฟองท่วมเลยนะครับ
เม็ดเต็มเลย
ตัวเขียวปิ๊ดเลยโอ้ กัดโอ้โหแบบกระชากเลยอะวัดเหยื่อกระเด็นเลยหลอด โอ้โห ตัวนี้เราประมาณ 3-4 โล
ตัวใหญ่แก้วไม่ได้
มันก็ขนาดนี้เอาวัดขนาดนี้ไม่เข้ามานะ ไม่อยู่อ่ะโอ้ ตัวเขียวเลยอะ หลอนหมดเลยเนี่ย นี่ไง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  ตัดไม่โดนอยู่ได้ เจอ โอ้กัดหยกๆเลยมึงอ่ะ มึงเจอนี่ วิโต้แปด โอ้ไซส์ประมาณ 2-3 โลนะครับ <laughs> กัดลิตโต้8ลมแรงๆแบบนี้ ดักหน้า เข้าให้ โอ้ อ้วนมาก นี่นะครับคันที่ใช้มาหน้าแบ็คเพิร์ล แล้วก็สาย PE G-Max ถัก8บวก1 PE 4 สายฟลูคาร์บอน 100% ของ G-Max ครับ60 ปอนด์ ลมแรงๆอย่างนี้ต้องดักหน้าด้วยเหยื่อปัก ไซส์กำลังห้าวอ้วนเลยครับ สุดยอด ลาพลาลิตโต้8โอเคเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับ ครับวันนี้ก็เกือบเอาตัวไม่รอด วันนี้ปลาจิบผิวน้ำไม่กัดเลยนะครับแล้วก็มันก็มีตัวห่างๆนะแต่ก็ไม่สนใจเหยื่อเลย มีจิบอยู่นะครับแต่ก็ไม่เยอะแล้วก็น้ำลงมาประมาณ เกือบเมตรเหมือนกันเขาปล่อยไปทำไร่กันนะครับ เขาปล่อยน้ำออก มันก็มีคอกโตละเจอประมาณ 4-5 คอกนะครับ แล้วก็มีคอกเล็กๆยังไม่โตมากที่ผมได้ตัวเดียว ก็ปล่อยไปละเรียบร้อย ก็ได้ปลาจิบคนละ 2-3 ตัวนะครับพอได้สนุกนะวันนี้ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าวันนี้ก็ ยามเย็นก็ยังมีลมอยู่นะครับท้ายๆโอ้โหเริ่มมาอีกแล้วลมมองไม่เห็นอะไรละจะกลับบ้านแล้วครับ แล้วก็ จะพบกันใหม่ทริปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคบายบาย